สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมเข้าไปอ่านบทความของคุณเปลวสีเงิน ซึ่งได้พูดถึงสื่อนะครับโดยใช้หัวข้อว่า ชาวบ้านตบหน้าสื่อ ท่านว่า คนอ่านข่าวหน้าจอกับคนดูที่เป็นชาวบ้านทั่วไปใครตกผลึกเรื่องวัคซีนมากกว่ากัน ระหว่างวัคซีนเชื้อตายอย่างซิโนแวค กับวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างไฟเซอร์ และเรื่องที่รัฐบาลจัดหาวัคซีนได้ไม่ทันความต้องการของชาวบ้าน สื่อเกือบทุกสำนักขย่ำนายกเป็นเหยื่อไม่เว้นแต่ละวันนั้น ท่านอยากรู้ไหม ว่าชาวบ้านเขาเชื่อสื่อเชื่อตามคนโน้นนี้พูดดีพูดโก้หรือเขามีปัญญาแยกแยะเรื่องราวที่จะเชื่อไม่เชื่อได้ด้วยจิตวิเคราะห์ด้วยตัวเขาเองได้ วันนี้เรามาดูกัน คือผมเห็นจากทวิตของคุณอาร์ตเอกรัตน์ เข้าใจว่าเป็นนักอ่านข่าวโทรทัศน์เขาทวิตข้อความแล้วมีคนคอมเมนต์โต้แย้งแยกแยะประเด็นแบบมีวิสัยทัศน์ มีผู้นำเรื่องนี้มาโพสต์เฟซผมอ่านแล้วทึ่ง ประชาชนวันนี้นอกจากรู้ทันโทนับรู้ทันสามนิ้วแล้วยังรู้ทันสื่อด้วย สะท้อนให้เห็นชัดว่าวันนี้ชาวบ้านไม่ได้โง่คือคิดไม่เป็นอย่างที่นักการเมืองสื่อนักวิชาการนักหากินทางสังคมมักคิดและเข้าใจ เหตุนั้นวันนี้จึงไม่คุยอะไร แต่จะคัดเรื่องนี้จากผู้ใช้นามวันนี้ยุวชนคิดอะไรบ้างซึ่งเขานำมาโพสต์เฟซไว้มาให้อ่านเขาเกริ่นนำว่า นักข่าวกับประชาชน เมื่อนักข่าวงอแงเรื่องวัคซีนแบบฟาดงวงฟาดงา ประชาชนเลยต้องหาข้อมูลมาอธิบาย พอนักข่าวไปไม่ได้เลยประชดประชันมันเสียเลยฮ่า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 อลอมีไปฟ้องจากดราม่าด้วยโถนอนคือต้นเรื่องมาจากที่สบคแถลงวันก่อน ว่าจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมหลายยี่ห้อ มีซิโนแวคด้วยสิบสองล้านโดส อาร์ตเอกรัตน์ก็ทวิตดังนี้ อาร์ตเอกรัตน์สิบหกสิงหาคม ไม่ได้เป็นหมอเป็นนักข่าวแต่ก็พอมีความรู้อยู่บ้างว่ามันควรหมดเวลาของซิโนแวคไปนานแล้ว พอสักทีครับ ประโยคสวยหรูปลอบใจมีอะไรฉีดฉีดไปก่อนกันตายมันเป็นช่วงเวลาที่ควรต้องมากกว่ากันตายได้แล้วและควรเริ่มมานานมากแล้ว มันสายไปซะจนไม่รู้จะสายยังไงแล้ว อาร์ตเอกรัตน์สิบหกสิงหาคม จะสั่งมาตอนนี้เพราะตั้งใจจะบอกเหตุผลว่าจะฉีดตามสูตรไขว้ซิโนแวคบวกเอสตราเซเนกา อย่าใช้เหตุผลนี้เลยครับเพราะสิ่งที่ท่านต้องควรทำระหว่างรอ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ช่วงไตรมาสสี่ ไอ้ที่ท่านควรทำระหว่างรอ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ คือไปเอาเอสตราเซเนกามาและมาให้พอครับวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ผมจะยกมาเท่าที่พื้นที่อำนวย ชื่อของผู้คอมเมนต์เขาไม่เปิดเผยฉะนั้นอ่านแต่เนื้อหาก็แล้วกัน สำหรับเราตอนนี้ตัวไหนก็ได้ค่ะไม่เลือกไม่เรื่องเยอะฉีดหมดขอให้มีวัคซีนฉีดอย่าเอาความคิดของคุณไปตัดสินใจแทนคนอื่นว่าต้องตัวโน้นตัวนี้มีอีกหลายคนที่เขาเต็มใจฉีดไม่ว่าตัวไหนเชื้อเป็นหรือเชื้อตาย จริงค่ะคนรอฉีดอีกเยอะที่ยังไม่ได้ฉีดเพราะอีพวกชอบเสนอหน้ามาคิดแทนโดยใช้คำว่าประชาชน อย่ามาเสนอหน้าคิดแทนประชาชนทั่วไปเลย คนเขารอฉีดอีกเยอะที่เขาไม่เกี่ยงว่าจะเป็นตัวไหนและกระบวนการอย่างไรบ้าง แล้วถ้าระหว่างที่จะให้ไปรอวัคซีนที่คุณอยากได้ คนที่ยังไม่ได้ฉีดเข็มแรกเขายังไม่มีเกราะอะไรเลยเสี่ยงตายสูงใครจะรับผิดชอบชีวิตคนเหล่านั้นคุณเหรอ อาร์ตเอกรัตน์เข้ามาตอบว่า ผมรู้ไงครับ รู้มาตลอดด้วยคนอยากฉีดกันแทบตายใครไม่อยากฉีดครับใครไม่อยากฉีดครับ คนอยากฉีดพยาบาลเสียชีวิตเพราะไม่ได้ฉีด แล้วที่ผ่านมาท่านไปเลื่อนเขาทำไมครับท่านให้คนแก่ไปต่อคิวเสี่ยงเชื้อทำไมครับศูนย์ฉีดวัคซีนร้างไปหลายวีคเพื่ออะไรครับ ก็มีคนเข้ามาสวนเจ็บๆว่าเหมือนคุณกำลังไปผิดทางนะคะ เรากำลังคุยเรื่องซิโนแวคกันใช่ไหมว่าสั่งมาทำไม ฉันแค่จะบอกว่าสั่งมาเพราะของมันได้เลย เฮ้คุณเป็นนักข่าวจริงหรือเปล่านี่ในจอดูคุณฉลาดกว่านี้นะ เอาเอสตราเซเนกามาไม่ช่วยอะไรเลยนะครับเพราะเอสตราเซเนกาเข็มเดียวเอาไม่อยู่เข็มสองใช้เวลานานเกินต้องรออีกสามเดือนรอภูมิขึ้นอีก สองถึงสาม สัปดาห์ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เรารอไม่ได้การใช้สูตรไขว้ทำให้ร่นระยะจากสามเดือนเหลือเพียงหนึ่งเดือนซึ่งช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ฉีดไขว้ซิโนแวคตามด้วยเอสตราเซเนกาใช้เวลาหนึ่งเดือนภูมิขึ้นเลยนะคะแต่ถ้าเอสตราเซเนกาสองเข็มใช้ระยะเวลาหลายเดือนถึงจะฉีดเข็มสองฉีดไขว้ภูมิขึ้นเร็วกว่าลองพิจารณาเหตุผลนี้ดูค่ะ หรือไม่ก็ลองพิจารณาสถิติคนติดเชื้อหลังจากฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มทั้งเชื้อตายและ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จะพบว่าแทบไม่ต่างกัน การสั่งซิโนแวคในช่วงขาดแคลนก็ยังจำเป็นนะคะอีกอย่างหนึ่งหลายๆคนก็สบายใจที่จะฉีดวัคซีนเชื้อตายด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าคนท้วงก็เยอะนะแต่ไม่ตอบอีโก้ช่างสูงส่งมากเสียดายนะคะอ่านข่าวกับคนเก่งมาก็เยอะแต่ไม่เอาหลักการมาคิดการวิเคราะห์มาเลยสงสัยคนอ่านข่าวบางนาคงอึดอัดมากสินะคะ อาร์ตเอกรัตน์ตอบ นี่ผมงงมากนะครับว่าถ้าไฟเซอร์มันประสิทธิภาพมันไม่ work มันห่วยเราเราจะตามตรวจสอบสอบถามเรียกร้องให้เปิดเผยรายชื่อเรียกร้องให้โรงพยาบาลเปิดเผยเกณฑ์ผู้ได้ฉีดหรือหน่วยงานต่างๆจะต้องออกมาเร่งชี้แจงยืนยัน เสียงแข็งปฏิเสธ วี ไอ พี กันเพื่ออะไรครับ คือคนโง่ที่เชื่อไฟเซอร์ดีที่สุดในโลกมันมีเยอะไงคะ วี ไอ พี โง่ๆก็มีค่ะ คุณอาร์ตเอกรัตน์ตอบ หรือครับเอแล้วคุณหมอพยาบาลที่เขาทวงถามไฟเซอร์กันล่ะครับ เหมือน วี ไอ พี หรือเปล่า ส่วนตัวคิดว่ามีที่เหมือนกันนะคะคนโง่หรือคนที่พยายามปิดหูปิดตาเพื่อผลประโยชน์บางอย่างมันมีทุกวงการเลยค่ะ วงการสื่อก็น่าจะมีเหมือนกันนะคะ ตัวเราก็โง่บางเรื่องค่ะแต่ก็พยายามอ่านเยอะๆนะคะส่วนว่าทำไมไฟเซอร์ไม่ใช่วัคซีนที่ดีที่สุดในโลกมีท่านอื่นๆช่วยสนับสนุนข้อมูลให้คุณแล้วเนอะ ไฟเซอร์ฉีดไป หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อยสามสิบเก้า โดส มีเข้ามา หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายงาน ตาย สองพันแปดสิบสอง คน เฉียดตาย สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คน พิการถาวร สองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด คน คลอดผิดปกติ เก้าสิบเก้า คน เข้าโรงพยาบาล เก้าพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คน อยู่โรงพยาบาลนานขึ้น เก้าสิบสี่ คน พบแพทย์ห้องฉุกเฉิน ยี่สิบแปด คน ต้องเข้าพักห้องฉุกเฉิน สองหมื่นหกสิบสอง คน พบแพทย์เพื่อดูอาการ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คน อื่นๆ เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง คน สั่งไปแล้ว ยี่สิบ ล้าน ของมันมาไหมล่ะครับ ประเทศอื่นสั่งไปกี่ล้านได้ของครบกันไหม ถ้าวัคซีนมันผลิตได้เดือนละพันล้านโดส มันคงไม่ต้องมาแย่งกันแบบนี้หรอก พูดแบบนี้ใครก็พูดได้ แต่มันทำไม่ได้ไง คำถามคือ ระหว่างที่รอจะให้เอาวัคซีนไหนมาใช้ดีล่ะครับ เอสตราเซเนกาตอนนี้เร่งไม่ได้ ไฟเซอร์ โมเดอร์นา หรือแม้แต่ซิโนฟาร์มก็เร่งไม่ได้ ระหว่างนี้การด่ารัฐบาลไปพลาง จะช่วยชะลอให้ไวรัสไม่ระบาดได้ไหม คนที่ไม่รับแม้แต่เข็มแรกก็ต้องรอไฟเซอร์ หรือโมเดอร์นาที่ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ คำถามก็คือเร่งไม่ได้หรือไม่ได้เร่ง เร่งยังไงกับใครนะคะ ประเทศผลิตวัคซีนกำลังโดนเดลต้าถล่ม จะฉีดเข็มสามให้คนในประเทศเร็วนี้ คนด่ากันทั่วโลกเพราะหลายประเทศเข็มหนึ่งยังไม่ได้ฉีด แต่อเมริกาอาจใจดีบริจาคสูตรเก่าใกล้หมดอายุมาให้ เพราะบ้านเขาจะใช้สูตรใหม่ที่กันเดลต้าได้ค่ะ ถ้าเร่งได้ ดิฉันอยู่นอร์เวย์เสียภาษีในนอร์เวย์ก็คงอยากถามรัฐบาลนอร์เวย์เหมือนกันว่าเมื่อไหร่วัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นาที่สั่งไปจะได้มาครบสักที ประชากรแค่ ห้าจุดสาม ล้านคน ฉีดโดสแรกไปยังไม่ถึง หก ล้านเลย คือต้องรอสหภาพยุโรปจัดสรรแบ่งปันมาให้ เขาให้มาเท่าไหร่ก็เท่านั้น ความรู้คุณถึงตรงนี้หรือยัง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นของใหม่ มีผลข้างเคียงระยะยาว แค่ไม่ถึงปีเจอกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ล่าสุดเจอเพิ่มอีก สาม ผื่นผิวหนัง ไตอักเสบ โปรตีนรั่วในปัสสาวะ แม้จะไม่มากแต่ก็เจอ แล้วอนาคตจะมีอีกไหม ใครรับประกันความปลอดภัยได้ ในขณะที่เชื้อตายใช้มา แปดสิบ ปี ระยะยาวปลอดภัยกว่ามาก คุณอาร์ตเอกรัตน์ตอบ ไม่รู้เลยครับ ต่อจากนี้ขอเปลี่ยนความคิดดีกว่าครับ เมื่อผมได้เสพข้อมูลจากพี่ๆแล้ว อยากให้รัฐบาลสั่งซิโนแวค สัก หกร้อย ล้านโดส อันเนื่องมาจากราคาดี ประสิทธิภาพดี แถมสู้เดลต้าได้ด้วย เราจะได้เดินหน้าเปิดประเทศได้อย่างเข้มแข็ง เศรษฐกิจฟื้น เอาเท่านี้พอเป็นภาพสะท้อนให้นักการเมือง สื่อ นักวิชาการ นักปลุกระดมมวลชนได้รู้สำนึก เวลานี้ผิดถูกดีเลว ใช่ไม่ใช่ ประชาชนเขาแยกแยะเองได้ จะจูงจมูกเขาเป็นเป็นวัว ควาย เหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วนะ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ